วันนี้กูก็พาพวกมึงอยู่กับเกม ไม่ใช่เกมผี แล้วก็ไม่ใช่เกมบล็อกสี่เหลี่ยมเชี่ยนั้นด้วย วันนี้กูพาพวกมึงอยู่เกมเชี่ยนี่ เป็นเกมที่กูโดนแนะนำมาจากเพื่อนเว้ย อันนี้เพื่อนที่โรงเรียนน่ะมันแนะนำกูมา เลยแบบ น่าสนใจดีดิ เกมมันก็ในโทรศัพท์ภาพมันก็ไม่ได้สวยมาก แต่มันก็ดีอะดีกว่าเกมบาง เดี๋ยวนะเหี้ยพระจันทร์เหรอ ต้นซากุระโรงเรียนแหมคิดถึงจริงๆเลยเนี่ยเลยตู้กดน้ำโอ้ยเยี่ยมโอ้ยเหี้ย100 บาทกูแล้วก็กินไอ้กินโคตรน่ากลัวเลยสัตว์เอ๊ะเดี๋ยวนะมีคนคิดเหมือนกูปะเนี่ย สีขาวยอดเยี่ยมทำดีน้องเอ้ยแมว ไอ้ชี่กูคุยกับแมวมันออกแนวยังไงเนี่ยจีบหนุ่มใช่ไหมแล้วทำไมกูต้องมาแสดงความเกเรในเกมเชี่ยด้วยวะเนี่ยเดี๋ยวตัวเชี่ยยืนกลางแขนอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยแล้วนี่เชี่ยเนี่ย เฮียซุปเปอร์ฮีโร่เฮ้ยทำไมผมมึงขาวกว่ากูวะทำไมผมมึงเป็นสีเทาเนี่ยเราต้องตามหาคนที่เราชอบใช่ไหมวิคาตานะขวานก็ไม้เบสบอลนี่เฮียเนี่ยโอ้300โอ้กูอ้าปากด้วยทำไมมันโล่งอย่างนี้เนี่ยวู้โรงเรียนเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยนั่งได้โคตรเด เอ้ยนี่ไงเพื่อนๆกูเห็นบางอย่างทรงผมนี่มันมิกุใช่ไหมบอกกูมาไม่ใช่ห้องกูกูก็จะเข้าขอนั่งที่ได้ไหมอาจารย์สอนเลยภาษาญี่ปุ่นผมนี่โคตรเก่งชิ่งเคียวร้อยเซ็นไปอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอโอ้มีหลังสนามด้วยไอ้เหี้ยมันแยกย้ายก็ไปเรียนแล้วมึงจะออกกันมาทำไมเนี่ยโอ้เวลาตอนเที่ยงคนก็น่าจะไปที่โรงอาหารกันใช่ไหมโอ้เชี่ยอเฮ้ยรอกูด้วยอะไรมันจะชุลมุนขนาดนี้มึงเป็นเหี้ยมึงหิวกันเหรอไอ้สัตว์โอ๊ย อ๋อกูรู้แล้วนึกถึงตอนมัธยมเลยใช่ไหมวิ่งมาแย่งโต๊ะกันนี่เองมึงต้องเป็นคนยังไงที่มึงนั่งกินแล้วมึงกินอะไรกันเนี่ยนั่งห่างๆกันเว้ยเดี๋ยวพวกมึงติดโคโรนาวิดกันหรอกไอ้เชี่ยกูนั่งคนเดียวโดดเดี่ยวน้องทำไมโดดเดี่ยวอย่างนี้ว่าแต่กูยังไม่เห็นรุ่นพี่รุ่นพี่อยู่ไหนเนี่ยนั่งแบบสุภาพสตรีมากเลยพวกมึงแดกอะไรกันวะเนี่ยกูกินน้ำก็ได้วะนี่กูเก็บมาแล้วใช่ไหมกูไม่ได้ตั้งใจจะเก็บมีดไอ้หอยเฮ้ยอาจารย์เป็นหอยอะโอ้ไม่ได้ทำอะไรกูแค่หยิบน้ำขึ้นมาชิบหายแดกแบบหล่อเท่โอ้ยกูด้วยกูทำหาอะไรผิดอาจารย์ในเกมเชี่ยนี่มันเถื่อนจังวะเนี่ยโรงอาหารมีดอยู่ไหนมีดขึ้นมาไม่ใช่จะเก็บนี่ อาจารย์แม่งสแมัชใส่กูทีเดียวตายเลยไม่นะศพแม่งสวยมากในเมื่อพวกมึงทำกับกูอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวกูมา <laughs> กูอยู่ในโรงเรียนไม่มีใครรักกูเลยเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลยสัตว์เจอกูแน่ไอ้พวกเหี้ย เจอกูไอ้พวกอีดอกอยู่ในโรงอาหารกันนักใช่ไหมฮะมาเลยกูมีทั้งดาบและ skill การฟันสุดหล่อเท่มึงอยู่ไหนเอาไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหมนั่นไงพวกมึงไอ้พวกเหี้ยกูมาแล้วเจอกูเจอโอ้คางเลยกางแขนมือ คาตาน่าอยู่เนาะฟันนี่ชิบฟันหยุดกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์หยุดแหลกชิบหายจะยืนออกทำไมฟันหยุดกูไม่ได้หรอกน้องน้องสุดยอดไม่ต้องมาตกใจไอ้พวกเหี้ยไอ้ผมแดงอีดอกตายนะไอ้พวกนี้ยังไม่รู้แล้วรู้ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเลือดท่วมหน้าเลยมีผมสีม่วงด้วยเนี่ยเป็นไงล่ะไม่ยอมนั่งกินข้าวกับกูก็เป็นอย่างนี้กันทั้งหมดนั่นแหละไม่ยอมเป็นเพื่อนกับกูใช่ไหมฮะเลือดท่วมตัวกูเลยว่าแต่นั่นอะไรอ๋อน้องแมวนี่ไม่รู้แล้วรู้รอดขู่มึงก็ไม่ต้องรอดอีดอกเกงในสีขาวไม่ต้องมาตกใจเลยอีดอกลงไปคุยกับลามะม่วงซะตายเธอมันสุดยอดอย่างนี้เนี่ยขออันนี้หน่อยได้ไหม โอ้ กูทำได้ อะไรวะเนี่ย นี่เป็นเกมที่สนุกที่สุดตั้งแต่กูเคยเล่นมา นี่กูลง TikTok นี่กูจะโดนแบนไหมเนี่ย โยนทิ้งมา 300อะงานเนี้ยดิแทงแม่งเลยจ้วงแทงจ้วงแทง อุ้ยเชี่ยตำรวจเชี่ยตำรวจมา วิ่ง โอ้ยตำรวจไม่ใช้กูแล้วโอ้ยตำรวจสาว อะไรจะยิงกูหรือไงอ๋อมันมี delay ยิงอยู่ว่านี่โอกาสได้แหละจ้วงแทงเอาชิบหาย จ้วงแทงไม่จีบอะไรแม่งละไอสัตว์เขาเมาคำเฮียจ้วงแทงพวกที่เหลือมึงคิดว่าเข้าไปอยู่ในนั้นมึงรอดได้ไงฮะยืนคุยกันทำไมแทงไม่โดน ไม่ต้องมาหนีเลยอีดอกรุ่นพี่เป็นของกูคนเดียวแต่กูยังไม่เจอรุ่นพี่ช่างแม่งมาละกันเกมนี้แม่งระบายอารมณ์ดีชิบหายแล้วไม้เป็นบอลหน่อยดีกว่าโอ้ยพวกมึงยังรอดอยู่อีกกันเนี่ยเดี๋ยวกูจะทำให้มึงไปสบายตามเพื่อนมึงไปละกันโอ้เทคอนโดซะด้วยเทคอนโดซะด้วยลงไปคุยกับลาบมะม่วงแล้วมึงเนี่ยเฮ้ยลงไปรอเท่แล้วก็พี่เก็บปืนเก็บปืนไม่เอาไอ้นี่โอ้โห มาเลยข้าวเม่าว่าแต่มีกี่นัดเนี่ยหรือกระสุนไม่จำกัดยิงสุดสมจริง ไปคุยกับลามะม่วงคิดว่ามึงจะปกป้องคนได้เลยใช่ไหมไม่กูไม่กล้าลง TikTok ไม่ลงแม่งดีกว่าไอ้เชี่ยเสียวไอ้สัตว์โดนแบนแน่ๆดูจากสภาพแล้วเกลื่อน ไอ้แล้วทำไมท่าวิ่งมันกูมันเป็นอย่างนี้เนี่ยตำรวจปล่อยกูไปอย่ามายุ่งกับกูว่าไปถ้ากูโดนยิงตายเป็นไงเนี่ยยิงมาเลยกระสุนแบบ slow motion โดนหัว โอเคขอบคุณสำหรับ fan art ที่สุดแสนจะสวยและ perfect ของพวกมึงด้วย ถ้าอยากจะส่ง fan art มาก็เข้ากลุ่ม Facebook มาชื่อตามเหมือน YouTube เลยเว้ยแต่ไม่ต้องเขียนเลข แล้วดูนี่ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าไม่มีความเกเรเลยโอ้นี่ไงเสร็จไปอ่ะลูกพี่ นี่มันเชี่ยเป๋ไม่ใช่หรือไงเนี่ย